ตำบักหุ่งแน่ ตำบักหุ่งแน่พี่น้อง โอ้ย เป็นตาแซ่บจ้ะ โอ้ย ไส้กรอกย่าง ไก่ย่าง สั่งส้มตำ ส้มตำกับไก่ย่างไปแหนก่อน อ๋อ มีแต่นี่มา โอ้ นี่มีอยู่ เออ อันว่าเป็นอัน เป็นก้นอย่างเดียว ข้อยละบ่มัก ข้อยว่ามันมันโพดไหม ข้อยมักโครง อ๋อ มันมีอันนี้นะ มันมีแต่ก้นอย่างเดียวตัวนี้ ส่วนมาก สั่งตำ มาพี่น้อง กินตำบักหุ่ง อ๋อ ไข่อันนี้ก็มี น้องมักกินนะไข่ ไข่ข้าวเด้อ นี่ เสียงหมาน้อยเพิ่น <laughs> โอ้ย เดี๋ยวเบิ่งมาตำ ร้านค้าหน้าวัดพี่น้อง บ้านยายปิก ตำบักหุ่ง โอ้ เพิ่นขายซุอย่างตัวนี้ ก๋วยเตี๋ยวมีบ่ โอ้ มีแต่ตำบักหุ่ง
เฮ็ดให้แม่ไลฟ์สดกัน
<laughs> เออ โอ้ ส้มตำน้ำ มีน้ำซุอย่างคือกัน นี่แหละแนวอยาก อันนี้ ไอ้นี่เท่าใดเนี่ย แก้วเท่าใด
อันนั้นแก้ว 20
แก้วละ 20 ติ มาซิมมันก่อนพี่น้อง ย่างใหม่ๆ เพิ่นย่างอยู่ โอ้ย <laughs> เพิ่นย่างอยู่พุ้นเด้อ เพิ่นเฮ็ดใส่หน้าเจ้าของ <laughs> เพิ่นย่างใหม่ๆ อยู่พี่น้องนะ โอ้ หอมๆ ไส้กรอก ทุกมื้อเพิ่นขายชิ้นละบาทคือเก่าอยู่บ่ ชิ้นละ แต่ก่อนเคยกินชิ้นละบาทเนาะ ซุมื้อ 2 บาท เฮ็ดเองพร้อมบ่ เฮ็ดเองพี่น้อง เพิ่นเฮ็ดเอง ร้านเจ๊แหม่มหน้าวัดบ้านหัวคูเด้อ
เอาก็กินนี่ไงเด้อ
แซ่บ แซ่บ เจ้าของมักส้ม
มันบ่ส้ม
เฮ็ดไว้ส้มข่อยนี่เป็นหยัง
มันบ่ส้ม เฮ็ดสูตรบ่ส้ม
โอ้ย เอาไว้โดนก็บ่ส้มบ่ แม่นบ่ คันเอาไว้หลายมื้อมันก็ส้มเด้อ ฮะ
สูตรของแฟนชาย
โอ้ โอ้ ติ สูตรนี้บ่ส้มมาติ ตำบักหุ่ง หอมปลาแดก โอ้ หอม ครกจักบาทซุมื้อน่ะ 30 หอมตำบักหุ่งพี่น้อง ขายซุอย่าง แน่นอน แต่ก่อนมันขายแต่น้ำกับไก่ย่าง เพิ่นก็มาเพิ่มเป็นไส้กรอกกับส้มตำ
เป็นลาบขมต้มแซ่บ
อ๋อ ขายเนี่ย เอาขยะ ลาบขมไหม ลาบขมต้มแซ่บ มีผักให้บ่เนี่ย นี่ไหม
บ่ออกมานี่
มีผักบ่
มันหยัง ผักแล้วมี
มากินผัก อันบ่กินผักมันก็เลี่ยนเนาะ
ให้น้ำแนว
มันกินคู่กับผัก พริก กับขิง กับกะหล่ำ หรือบ่กะแตง ถ้าซั่นมันสิเลี่ยนเนาะ ก็เอา นี่แนวยายปริกมักพี่น้อง
ผักกระถิน
ผักมาแล้ว ผักกับพริกกับขิง นี่แหละแนวแซ่บพี่น้อง นี่ ระหว่างรอส้มตำ
มีตัวซื้อเสีย แซ่บบ่แซ่บก็ซื้อให้นะ
นี่ล่ะสิซื้อไปซิม
ขาดนั่นขาดนี่นะ
มันเปิดใหม่ ส้มตำ สำหรับส้มตำมันเปิดใหม่ มาแต่เสพุ่นเด้อเนี่ย
ว่า เอาซุมหนูมาซื้อกินหลายเที่ยวแล้ว ก็กินแต่ตำปลา
เอาหมู่เพิ่นอยากตำมันนั่น ตำทะเลบ่ เขาหังรอคิวโดนก็เลยบ่ซื้อ
เดี๋ยวนะ ซื้อ
แต่ว่าการันตีเลยไก่ย่างเพิ่นแซ่บๆ ไก่ย่างหวาน ไก่น้อย ไก่น้อย ย่างไก่น้อยนี่แซ่บ ไก่หวานนี่ ไว้ปึกมักกิน ตอนมีแต่แบบนี้ก็เลยบ่มัก มักเป็นโครงนะ พระเจ้าว่าเอาโครงมาสิ
มีอยู่ มีมาอย่างละครึ่งสิแม่ติ
โอ้
แต่ว่าถูก
อันนี้มันยังตะก้นเห็นบ่เนี่ย คนก็บ่ค่อยมักเนาะ
สูตรเอาสีตัวคนมักสูตรไหม
เจ้า ข้อยก็บ่มัก แต่ว่ามันมันโพด ข้อยมักแทะโค้งมากกว่า เนาะ เนาะ
เรียกเลยเด้อ เรียกเลย
มีแต่โค้ง มีแต่ตูด มีแต่ก้น เป็นอย่างพอดีพอดีเลย มืดจ้ะ บ่แจ้ง จังสิจังแจ้ง เนาะ เอาสองไม้หนึ่งล่ะ เพราะว่า มันมีแต่สูตรจังซี้ มีแต่ก้นไหม เอาสองไม้ เดี๋ยว ไปกินข้าวเฮือนพี่สาว เฮือนยายวัน ก็เลยซื้อส้มตำ เนาะ พี่น้องกินนำกัน ไส้กรอกฮ้อนๆ แซ่บเด้อ พริก พริก เอาใส่บนนะ โอ้ บรรยากาศ พริกเผ็ดอยู่ต้น <coughs> พริกเขียวๆ คือเผ็ดเนาะ เอาที่ล่ะ อันนี้ค่ะ เอาพี่น้อง ได้แล้วบ่ตำบักหุ่งเหรอ ส้มตำเพิ่นน่ากินมากเลย ไป ไป พร้อมกันไปพี่น้องไป